ฉายแสงแจ้งเกิด อี พี นี้ครับ เราจะพาทุกๆคนครับ ย้อนกลับไป สามสิบ ปีด้วยกันฮะ เพื่อไปพบกับวันแรกที่คนทั้งประเทศครับ ได้รู้จักกับเขาคนนี้กันฮะ เสนาโนตอุดม แต้พานิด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 ในวันหน้าละอ่อนฮะ กับการเป็นพิธีกรครั้งแรกของผู้ชายคนนี้ครับ ยุทธการขยับเหงือกฮะ เป็นรายการตลกหน้าใหม่ในยุคนั้นครับเรตติ้งนี่เรียกได้ว่ากระจายฮะ และเสนาโนตหรือพี่โนสหรือเฮียโนสของเราในตอนนี้ครับ ก็คือพิธีกรหน้าใหม่เอี่ยมอ่องของวงการครับ ที่เรียกได้ว่าแกเป็นพิธีกรรายการแรกแบบเต็มตัวเนี่ย ก็คือรายการยุทธการขยับเหงือกนี่แหละครับ เอาละฮะ อี พี นี้ครับ เราจะย้อนไปดูเทปแรกหาดูยากของพี่โนสกันอ่ะไปดูกันเลยครับ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
คืน
ช่วยด้วยผมผมถูกข่มขืน
อะไรนะ
ใครข่มขืนโน้ต
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
ใครข่มขืนผมข่มขืนผมข่มขืน
ข่มขืน
โนตรู้สึกว่าโนตเองเนี่ยเป็นยังไง
เป็นคนเบิกบานสดใส คล้ายเด็ก
อะไรนะเป็นคนจมูก
ไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายเด็กไม่ใช่
เบิกบานสดใสคล้ายเด็กเซ็กนิดนิด
ตรงไหนเนี่ยตรงไหนต้องมาตบล้างน้ำมาหน่อยแล้วอย่าง
เอาเลยค่ะ
ตบล้างน้ำนี่นะถ้าจะตบกันนะต้องล้างน้ำให้ทั่วเลยนะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยมาตบล้างน้ำนางนี่นางนี่รู้สึกจะมากมากเกินไปซะแล้วนะ
ตบมันเลยค่ะ
ตบมันเลย
ตบมันเลยค่ะ
ให้มันกินน้ำใต้ศอก
อุ้ยอันนี้ล้างน้ำก่อนตบค่ะ ล้างน้ำก่อนตบ
เอา
อะไรทั้งวันแล้วเนี่ยโหตั้งแต่เช้า
ไม่ก็สงสัยเหมือนกันทำไมไม่สายโน้ตอ่ะ
ทำไมไม่สายโน้ตอะซ้อมกัน
ตามจริงพี่เขาก็ให้สาดผมนี่
ไม่ แล้วใครสาดไม่
จะบอกว่าเมื่อก่อนครับ จุดพีคของรายการยุทธการขยับเหงือกครับ ในยุคนั้นก็คือการแกล้งกัน โดยเทปนี้ครับเป้าหมายการแกล้งก็คือเสนาโนส เสนาใหม่ของรายการครับอ่ะเราไปดูกันครับว่าการรับน้องใหม่ของพี่ๆเสนาเนี่ยเขาจะแกล้งกันหนักแค่ไหน
บทเบิดก็ไม่ได้แล้วผิดคิวเปียกแล้วไวเกินไปเลยผมก็เลย
มันสองทีแล้วทีแรกทีหนึ่งแล้วแดงสาดใหม่แล้วกัน
ผมไม่ได้สาดใหม่ผมก็เปียกกันดิ
เดี๋ยวพี่เช็คเทปดูก่อนละกัน
เดี๋ยวสาดใหม่ก็ได้โถ
ผมอุตส่าห์บอกนะคนดูขำคนดูเยอะๆไงก็ไม่ต้องเอาอารมณ์คนดูมา
ไม่แล้วกับโน้ตโน้ตเพชรไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็ผมบอกแล้วถ้าพี่ดาวเอามาให้ถามมันก่อนว่าเออยังไม่ได้ทดลองทดสอบพบกันสองสาม
ไม่ที่จริงมันจะสาดโน้ตไงตามที่วางไว้ แต่ก่อนขึ้นโน้ตเขามาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นสาดเพชร
ไม่ผมก็ไม่รู้
ก็ใครจะไปรู้เขา
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่มีแกล้งกันแล้ว
ก็พี่แดงเขาเช็คเทปแล้วก็เอาใหม่ก็ได้นี่
ไม่แล้วศาสตร์มันมันก็รู้ตัวแล้วสิมันจะอยู่ให้ศาสตร์เหรอ
ผมบอกแล้วไงคนเราอ่ะไม่โดนอย่างนี้มันไม่เจ็บหรอก
นี่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับ วุฒิบัตรไปนะฮะมอบให้กับคุณอุดมเต้พานิชหรือว่าคุณโน้ตนะครับ
พี่เมื่อกี้ผมจะกลับบ้านแล้ว
รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับพี่เลยพี่มาถึงดุผม
อะไรว่าเอาน้ำสาดไปทั้งขันบอกไม่ได้ทำอะไร
ไม่อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่อันแรกไงคือแบบเขากลัวคือผมสังเกตดูเวลาผมเดินผ่านเขาจะจ้องตลอด รู้สึกไหมว่าผม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เพชรเขาต้องมาคอยเก๊ะเราด้วยว่าแบบบทอะมึงไม่ได้บทอะมึงทำมึง
อ๋อ
เฮ้ยทำไมทำไมยุทธการคนนี้แม่งอยาก
คือเราได้เตรียมมาตั้งแต่เช้านะครับและก็นี่คือสิ่งที่ความรู้สึกจริงๆนะฮะที่เสนาธิการใหม่ต้องรับนะฮะเพื่อมาอยู่ร่วมขบวนการกับเรานะครับ ยุทธการขยับเหงือกนะครับตรงนี้กับคุณโน้ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กล่าวอะไรสักนิดนึง
วันนี้เราผ่านมาแล้วแน่นอน
อยากให้เด็กไทยทุกคนมีวินัยใฝ่คุณธรรมนำชาติพัฒนาครับ
แม่ ไม้วันเกิดนะฮะ
จากวันนั้นฮะเสนาโนสครับ ก็ฉายแสงความเป็นตัวเองครับ ที่เป็นคนน่ารัก สนุกสนาน และก็คอยสร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ คอยประดิษฐ์มุกคำฮิตหรือว่าประโยคฮอตต่างๆ ให้คนได้พูดถึงได้เล่นต่อกันจนมาถึงวันนี้ครับ ส่วน อี พี หน้าครับ เราจะไปรื้อวันวานของใครกัน อันนี้ต้องติดตามครับ แต่รับประกันได้เลยว่า เดี๋ยวจะเอามาแบบว่าให้ร้องว้าวกันเลยครับ และเราครับไม่อยากให้คุณพลาดการติดตามความสนุกแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนกิ้งกิ้งฮะ และเราก็กลับมาเจอกันใหม่กับฉายแสงแจ้งเกิดตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ สวัสดีจ้า